คุณครู หนูชื่อเด็กหญิงนีมาจินะ อยู่ชั้น ป.1 จะมาอ่านสระเอะ กอแอะแกะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะ กออะกะ พอแอะแผะ
แกะ
แกะ
กะ
กะ
แพะ แพะ แพะ
แกะ กะ แพะ วอแอะแวะ มออามา ดออูดู
แวะ
แวะ มาดู ปออูปู ขออาขา
ขอ
ขออาขา กอ
เอเก
เอเก ปูคาเก พอ พอเอเพ
สระแอะ
พอแอะแผะ
พอแอะแพะ
พอแอะแพะ
ฮออาฮา
ฮออาฮา
ฮอเอเฮ
ฮอเอเฮ
แพะ
แพะ
ฮาเฮ
แพะฮาเฮ ลอ
สระแอ
ลอเอแล มออามา ดออูดู เล
แล
แล มาดู ปออูปู มออีมี ยอแอะแยะ
ยอแอะแยะ
ยอแอะแยะ มา
ปู
ปู
มี
มี
แยะ
แยะ พอ
พอแอะ
พอแอะแพะ
สระอัว
ตออัว ตัว ดออีดี
แพะตัว
แพะตัวดี มออีมี ดอ ตออาตา มา
มออี
มออีมี มีสอง
มีสอง
มีสองตา มออามา ดออาดะ
กอ
กออะกะ กอ
แอะ
แอะแกะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะ
มา
มา กะ แกะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะ ปออูปู ปออูปู
ดอ
ดออูดู
พอแอะ
พอแอะแพะ
ปู
ปูดูแพะ กอแอะแกะ หอ
สระอัว
หออัวหัว
สระเอาะ รอ
รอเอาะ เราะ
รออเราะ
รออเราะ
แกะหัวเราะ
แกะหัวเราะ คอ
คออเคาะ
คออเคาะ คออาคา
ขออาขา
ขออาขา ปออูปู
เคาะ
เคาะ
ขา ปู
ปู